สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ ตัว แฟลช pop up ของกล้อง Canon นะครับ มีคนเคยถามไว้แต่โอ้โหนานมากแล้วผมเพิ่ง ดูปกติผมจะตอบหมดนะถ้าไม่ใช่ของเก่าๆหรือแบบที่เขาไปดีลงรูปลิเกลงรูปนักร้องแล้วเขาไปคุยกันเองของแฟนคลับเนี่ยผมก็ไม่ได้ตอบ อันนี้ก็ถามว่า ถ้าไม่อยากให้แฟลชหัวกล้องออก ต้องตั้งตรงไหนครับไอตัวนี้เป็นตัว 700D นะผมเคย 700D ป่ะเนาะ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ จะ 700D นะครับนะKit X7 นะครับหรือ 700D ก็อันแรกนะครับ ผมไม่รู้ว่าปกติมันก็ไม่ค่อยออกมันไม่ออกแล้วนะถ้าเราไม่ไปตั้งเป็นโหมด auto นะครับเนี่ยถ้าเป็น auto อย่างเงี้ย แต่ไม่พอมันจะขึ้นมาเองนะครับถ้าไม่อยากให้มันออกก็ตั้งเป็นโหมดอื่นนะครับโหมด P โหมด TV อะไรพวกนี้มันก็ไม่ออกนะครับนะถ้าตั้งให้เป็นพวก auto นะหรือโหมดไม่ใช่แฟลชก็ไม่ออกนะครับก็แค่นี้นะครับแต่ตัวใหญ่แต่ถ้าเราจะไปตั้งให้มัน advance หน่อยก็ไปตั้งข้างในกล้องได้นะครับ คือถ้าเป็นรุ่นบางรุ่นเนี่ยอย่างตัว M50 เนี่ยมันจะมีปุ่มที่กดให้แฟลชไม่ออกตรงนี้นะครับนะตรงประมาณนี้เนาะจำไม่ได้นะเพราะ M50 ผมไปแล้วไปสวรรค์แล้วซื้อมาตั้งนานนะครับก็ไปแต่ละ นี่ M50 นี่ ไม่กี่ปีนะพังละรุ่นใหม่ๆ Canon ผมว่ามันก็เปราะๆไปไงนะนี่ตัวนี้ยังอยู่ปกติตัวนี้นานมากนะครับนะปกติก็ไม่ได้ใช้เลยตอนแรกผมมาตั้งไว้ด้วยนะถ้าคนเดือนเนี้ยถ้าสิ้นเดือนเนี้ยใครกดติดตามเฟซผม 20,000ผมแจกตัวนี้ฟรีเลยนะแต่เงียบไม่มีใครเลย มานะครับวิธีการก็คือกดเมนูเข้าไปเนี่ยกดเมนูเข้าไปเวลาก่อนตั้งจากเมนูก็ได้นะครับตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น flash firing แล้วก็เป็น disable นะครับก็ ตัวนี้ก็คือต่อให้มันขึ้นมาเนี่ย เราถ่ายนะครับ มันก็จะไม่ยิงแฟลชเห็นไหมเพิ่มแฟลชไม่ยิง แฟลชไม่ยิงนะครับเนี่ย ตั้งนี้เลย ถ้าเผื่อไปกด pop up หรืออะไรมันก็จะไม่ทำนะครับนะถ้า enable เห็นไหมแฟลชก็จะทำงาน ก็ตั้งนะครับคือถ้าใครไปแบบ pop up มันขึ้นมาเลยก็ว่าไปตั้งเป็น auto นี่ก็ปรับเอานะครับนะไม่เป็นโหมดอื่นก็ไม่ใช้แล้วหรือใครอยากจะตั้งเลยว่าจะไม่ใช้อ่ะเผลอมือไปเผลอไปกดโดนหรือมันอะไรนะก็กดไปที่ เมนูแล้วก็ flash control นะครับเลือก disable นะถ้าเป็นภาษาไทยก็ไม่ใช้งานเนาะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะตัวนี้มันเป็น Kit X7 นะครับมันก็เลยเมนูภาษาอังกฤษ นะตัว M50 ก็จะไม่ดูก็มันพังไปแล้วนะครับก็กองอยู่ขี้เกียจงัดมาเพราะว่ามันไม่เห็น แต่บางรุ่นที่บอกอะบางรุ่นก็จะมีปุ่มให้กด control ตรงนี้เลยว่าเป็น no flash แต่บางรุ่นทำไมก็ มีสองอย่างนะครับตั้งโหมดแล้วก็เข้าไปเข้าเมนูเซตเอานะครับนะ ตัวนี้ก็ อย่าลืมนะครับแค่นี้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ถ้าชอบฝากไลค์กดแชร์ตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ